สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคย Arther Ch นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในอีเวนต์ลูกอมดาวแล้วก็อีเวนต์จี้ใหม่นะครับ แต่ว่าผมจะทำอีเวนต์ลูกอมดาวก่อนเนาะ เดี๋ยวอีเวนต์จี้ใหม่เดี๋ยวผมจะลงให้เย็นๆนะครับ ผมอยากได้ costume เกต้านะครับ ตั้งแต่ 2 วันที่แล้วแล้วเนาะ แต่ว่าผมติดธุระนะครับ ก็เลยไม่สามารถมาสุ่มให้ดูได้เนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ๋อ แล้วก็มีคำเตือนนะครับ ใครที่เพชรไม่เยอะ ผมไม่แนะนำให้สุ่มนะครับ สุ่มทีละ100นี่เจ๊งได้เลยนะครับเนี่ย แต่ว่าอีเวนต์นี้นะครับมันมีโอกาสได้ costume แล้วก็ได้ rune มาด้วยนะครับ แต่ว่ามันได้ยากเนาะ ส่วนใหญ่ที่ผมลองสุ่มดูนะครับ ที่มีโอกาสออกมากที่สุดน่าจะเป็น costume นะครับ จี้เครื่องรางกระแสแห่งเกียรติยศผมยังไม่เห็นมันออกมาเลยนะครับ ตอนนี้ผมตีไป 19,000นะครับ ผมจะสุ่มให้เหลือสัก 9,000 นะครับ แล้วมาดูว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าลูกอมดาวครั้งนี้นะครับ กินเพชรมากเลยนะครับ สุ่มทีละ100เนาะ ใครไม่รวยจริงๆอย่าสุ่มนะครับ คือผมตั้งงบไว้ที่ 9,000 นะครับมายังไม่รู้เลยว่าจะพอหรือเปล่านะครับ สุ่มทีละ100นะครับ ผมมี 75,000 ลูกอมดาวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเลยนะครับ ว่ามันแพงแค่ไหนนะครับเนี่ย100ได้500เท่าเดิมนะครับ จากแต่ก่อนราคา50นะครับเนี่ยได้300ดูดิ สุ่มทีละ100มีเกลือ300ลูกอมดาวยังไม่พอนะครับ มีกล่องระดับสูงก็ไอ้ลูกบาศก์แตงโมอีกนะครับ เกลือสุดๆ นี่ถ้าออกอัญมณี costume ตัวเก่าๆนี่ผมยังไม่ดีใจเลยนะครับเนี่ย อีเวนต์นี้สุ่มแพงมากจริงๆครับ แต่แสงก็เริ่มมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่โดนสักทีนะ ผมได้แต่ลูกอมดาว300 500นะ แต่ว่าผมชอบอีเวนต์ลูกอมดาวอย่างหนึ่งเนาะ สำหรับตัวผมนะ ผมไม่ค่อยชอบซื้อ costume เท่าไหร่นะครับ ก็เลยแบบเวลามีอีเวนต์ลูกอมดาวมันจะมี costume มาให้แลกนะ ผมก็จะแลก costume ไว้นะครับ สำหรับตัวผมนะครับ759 บาทนะครับ เอาไปกินข้าวได้หลายมื้อนะครับ ผมก็เลยแบบว่าไม่ค่อยอยากจะซื้อเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นตำนานนี่ผมก็จะคิดอยู่นิดหน่อยนะครับ ว่าเดี๋ยวอาจจะมีซื้ออย่างเงี้ยครับ costume นี่ผมก็เริ่มไม่ไหวแล้วครับ มาทุกอาทิตย์เลยเนาะ ตัวละครมาทุกเดือนมาทุกเดือนอย่างนี้ผมซื้อไม่ไหวจริงๆ ผมก็ใช้วิธีนี้แหละครับ ตามเก็บไปเรื่อยๆเนาะ ก็คือจะเก่งไม่เก่งนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวละครเลยครับ มันอยู่ที่คนเล่นครับ แต่ส่วนใหญ่เวลาผมเจอใน rank นะครับ คนเก่งๆกว่าผมเยอะมากเลยครับ ผมก็เลยไม่ค่อยกล้า win แล้วเดี๋ยวนี้ผมก็5 win 6 win ผมก็เล่นแล้วครับ ก็คือสมัยนี้นะครับ ยุคของไอสายวิกมันก็หมดไปแล้วเนาะ เพราะว่ามีแต่ตัว meta สายล้มนะครับ เจอทีไรนี่คือตายตลอด แล้วก็สายล้มผมก็ไม่ค่อยได้เก่งด้วยนะครับ ก็เลยว่าจะหา costume ให้เกต้าหน่อยครับ เผื่อเอาเกต้าไปลงลีกเนาะ แต่สุ่มไปสุ่มมาเพลินๆนะครับ หมดไปครึ่งทางแล้วเนาะ ผมว่ามันเปลืองอยู่นะเนี่ย ดูดิ ได้กล่องระดับสูงมาปุ๊บเกลือเลย ผมต้องการแค่ costume เกต้านะครับ แต่ว่าตำนานนี่ผมก็ว่าจะไม่ทำนะครับ เดี๋ยว meta ใหม่มันก็จะมาเรื่อยๆนะครับ ก็สะสม costume ก็พอแล้วเนาะ โอ้ย ดวงไม่ดีเอาซะเลย costume ออกข้างๆตลอดเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เลยเนาะ ไม่รู้ล็อกหรือเปล่านะ แต่ว่าอีเวนต์ลูกอมดาวนี่มาไวมากเลยนะครับ ยังไม่ถึง2เดือนเลยนะ มาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้มันอีเวนต์มันแปลกๆนะ ผมเดาทางอีเวนต์ไม่ถูกจริงๆนะ ใครคิดเหมือนผมบ้างครับ คือเดี๋ยวเอาตัว meta มาเดี๋ยวเอาจี้ dark มา2รอบเดี๋ยวเอาลูกอมดาวมาก่อนกำหนดผมแม่งมึนไปหมดแล้วครับตอนนี้ไม่รู้จะเก็บเพชรไว้ทำยังไงทันนะครับตอนนี้ คือของที่ผมอยากได้ตึมเลยครับเดี๋ยวก็จี้เจียมแจมมาเดี๋ยวก็ตัวละครแจมๆเดี๋ยวก็คอสตัวแจมๆมานะครับผมก็แม่งทำแม่งให้หมดนั่นแหละ เสียเพชรไม่ว่านะครับสโลแกนช่องเราแต่ว่าขอให้ปิดก็พอเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยเน้นทำตัวละครแล้วนะครับเพราะว่าทำไปก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับอย่างเอลลินอย่างเงี้ยไนกี้ผมทำมาผมไม่ได้เล่นเลยน่ารักเฉยๆนะครับผมทำมาแบบตามสโลแกนช่องเลยน่ารักผมทำหมดนะตอนแรกผมว่าจะเอา costume ไนกี้ด้วยนะครับแต่ว่ามันน่าจะไม่ไหวนะครับก็เอา costume เกต้าก็พอเนาะแล้วก็เหลือเพชรไว้ทำจี้อื่นต่อเนาะเพราะว่าน้องเกต้าก็น่ารักเหมือนกันเนาะมีแบบ หมวกอวกาศด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับน้องก็เป็นลูกรัก number 2 รองมาจากวินเทอร์นะครับเพราะว่าตัวนี้ผมก็ชอบเล่นมากเลยนะ แต่มันไม่มี costume นะครับมันก็เลยเล่นยากนิดนึงเนาะผมก็เลยมาหา costume ให้มันเลยผมจะได้แบบเล่นบ่อยๆนะครับ โอ้ผมมีเพชร 20,000 นะครับตอนนี้จะหมด 10,000 แล้วเนาะแต่แบบจี้อะไรยังไม่ออกเลยครับออกแต่ลูกอมดาวทองแล้วก็ไอ้กล่องระดับสูงนะครับโคตรเกลือเลยเกลือมากๆ100เพชรแลก300ลูกอมดาวเจ็บจุกๆเลยนะครับตอนนี้ ลงลีก3ตาก็ได้มาแล้วนะครับ300ลูกอมดาวแล้วผมสุ่มทีละ100ได้300ลูกอมดาวนี่ผมเจ็บจึกเจ็บจึกตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปรับลูกอมดาวก่อนนะครับเผื่อเกินเนาะเพราะว่าจะได้คำนวณให้ถูกเนาะจะได้เหลือเพชรอ๋อตอนนี้เหลือ 4,000 ลูกอมดาวนะครับก็น่าจะครบแล้วนะครับ เกลือสุดๆไปเลยเนี่ยได้300ทีไรผมเจ็บจี๊ดทุกทีเนี่ยเหมือนแม่งการันตี300อ่ะโอ้โหแม่งเอ้ยสุ่มทีละ100ถ้าเป็นสุ่มทีละ50เหมือนแต่ก่อนผมจะไม่ว่าเลยนะครับเนี่ยเกลือชิบเป่ง ผมน่าจะเหลือเพชรสัก 9,000 นะครับผมดูทรงแล้วเพราะว่ามันได้ทีละ300เหมือนมันล็อก300ให้ผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับขยันเอาอีเวนต์มาซ้อนกันนะอีเวนต์จี้อีเวนต์ลูกอมดาวมาพร้อมกันอย่างนี้ผมเจ๊งเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอสุ่มอีกสัก2ทีนะครับน่าจะครบแล้วเนาะถ้ามันมา500 300อะครับโอเคครบละผมว่าน่าจะครบละ อีเวนต์นี้นะครับผมถึงต้องคำนวณเพชรไว้เลยนะครับว่าผมต้องเหลือไว้เท่าไหร่ไว้ทำจี้เนาะโคตรเหนื่อยเลยคือผมเก็บเพชรมา2อาทิตย์นะครับหมดภายในวันเดียวนะโคตรเหนื่อยจริงๆแต่ว่าได้ costume น้องเกต้ามาก็คุ้มนะครับแลกเลยครับ อ๋อแล้วก็ผู้เล่นสายฟรีนะครับสำหรับใครที่อยากเก็บ costume เก็บตำนานนะครับก็มาทำแบบผมได้นะครับเก็บลูกอมดาวลงลีกไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เก็บเพชรไว้สุ่มอีเวนต์ลูกอมดาวนะครับมันก็จะมีตัวละครมี costume มีจี้มีอะไรมาเลหลังนะครับมีตำนานมาให้เลหลังเนาะ เก็บตัวละครเก็บจี้ไว้เยอะๆนะครับตัวละครมันสามารถพลิกแพลงเล่นได้ตลอดนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนยุคไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวก็เป็นสายวิกเดี๋ยวก็เป็นสายล้มนะครับมันแก้ทางกันอยู่ตลอดเนาะ แล้วก็ตอนนี้ผมขอหา costume ก่อนนะครับ costume ผมมันหายไปไหนไม่รู้นะโอเคมันอยู่นี่นี่เอง ใครที่แลก costume ในลูกอมดาวอย่าลืมมารับในกล่องจดหมายนะครับมันอยู่แค่7วันนะถ้าไม่รับเดี๋ยวมันหายนะครับ มาเลยเรามาใส่ให้ costume ให้น้องเกต้าสุดที่รักของเรากันนะครับ แล้วก็น้องเกต้านะครับ costume เป็นนักบินอวกาศนะครับโคตรน่ารักเลยเป็นลูกรักผมเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยตามสโลแกนช่องเรานะครับน่ารักไว้ก่อนนะตัวละคร วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ See you soon เจอกันครับผม